อ๋อได้แน่นอนครับได้แน่นอนครับไม่มีปัญหา
ตอนนี้อาจสรุปเลยว่าความสัมพันธ์ตอนนี้กับแอปตอเป็นยังไงครับพี่
ครับผมคุยกับพี่แอฟอยู่ครับผม
นนกุลชานนท์พิสูจน์รักแท้กับเหตุการณ์นี้ ล่าสุดหนุ่มนนกุลชานนท์ได้ไปงานไอคอนสยามครบรอบ ห้า ปีนั่นเองค่ะ ซึ่งงานนี้ก็มีเหล่าคนบันเทิง ตบเท้าเข้าร่วมงานเพียบ รวมไปถึงหนุ่มนนกุลชานนท์ที่ตอนนี้ถือว่าออกมาให้สัมภาษณ์อย่างเต็มปากแล้ว ว่าจีบสาวแอฟทักษอร แต่ยังไม่ได้เรียกว่าแฟนซึ่งงานนี้ก็มีจังหวะที่หนุ่มนนกุลได้บอกเหตุการณ์ที่พิสูจน์รักแท้ได้เป็นอย่างดี ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่แฟนคลับมีความสุขที่เห็นหนุ่มนนกุลอยู่เคียงข้าง และเปิดตัวสาวแอฟทักษอรอย่างจริงใจ โดยได้ให้สัมภาษณ์กับคำถามที่ว่ายืนอยู่ตรงนี้ให้กำลังใจในงานศพ คุณพ่อแอฟอยากให้หันมาแล้วมีกำลังใจหรอ งานนี้หนุ่มนนกุลก็ตอบไปว่าเราแค่ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจที่จะทำ เราขอแค่ยืนอยู่ตรงนี้ คือจริงๆที่งานคุณพ่อพี่แอฟ จริงๆผมก็บอกว่าผมไม่ค่อยได้ช่วยอะไรขนาดนั้น จะเป็นญาติๆเพื่อนๆพี่เขามากกว่า ที่คอยช่วยเหลือมากมาย เราไปคือเราก็แค่ไปเหมือนเป็นกำลังใจให้พี่เขาอย่างน้อยถ้าเกิดหันมาก็มีกำลังใจอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนที่หลายคนบอกว่านี่คือพิสูจน์รักแท้ ได้ว่าคือรักแท้ครับ พร้อมกับยิ้ม แหมทีนี้ด้อมนนกุลกรี๊ดกระจายเลยทีเดียวค่ะ เป็นการพิสูจน์รักแท้ หรือเป็นการประกาศความสัมพันธ์ของทั้งคู่กันแน่ เพราะตอนนั้นก็ถือว่าเป็นกระแสฮือฮา ติดเทรนด์โลกโซเชียล เป็นเวลานานเลยทีเดียวค่ะ เป็นกำลังใจให้กับหนุ่มนนกุลและสาวแอฟทักษอรเสมอ ขอขอบคุณนนกุลชานนท์และแอฟทักษอร
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ